เกิดขึ้นบ่อยครั้ง จนถือว่าเป็นปัญหาซ้ำซาก
ปัญหาซ้ำซาก
ในอุตสาหกรรมการก่อสร้าง โดยเฉพาะในโครงการพื้นฐานขนาดใหญ่ สถิติและความบ่อยครั้ง แม้จะไม่มีตัวเลขรวมทั้งหมดอย่างเป็นทางการในที่เดียว แต่จากสถิติของสมาคมวิศวกรโครงสร้างไทยและข้อมูลข่าวสาร พบว่าอุบัติเหตุเครนเกิดขึ้นหลายสิบครั้งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา โดยมีเหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นบ่อยได้แก่ช่วงปี 2567 ถึง 2569 มีเหตุการณ์ใหญ่หลายครั้ง เช่น เครนถล่มที่ระยอง เสียชีวิต 7 ราย เครนก่อสร้างทางด่วนพระราม 2 เสียชีวิตและบาดเจ็บหลายครั้ง เหตุการณ์ล่าสุดวันที่ 14 มกราคม 2569 เกิดโศกนาฏกรรม เครนยกสะพานรถไฟ ความเร็วสูง ถล่มทับขบวนรถไฟด่วนพิเศษ ที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตสูงถึง 22 ราย ตามรายงานข่าวเบื้องต้น ซึ่งถือเป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงที่สุดครั้งหนึ่ง ความรับผิดทางกฎหมาย เมื่อเกิดเหตุเครนหล่นหรือถล่ม กฎหมายไทยกำหนดผู้ที่ต้องรับผิดชอบไว้ชัดเจนตาม อุบัติเหตุเครนในไทยมักมีการลงโทษผู้รับเหมาและวิศวกรเสมอ ทั้งในรูปแบบการสั่งระงับการก่อสร้าง การปรับเงิน และการดำเนินคดีอาญา แต่ปัญหาเครนหล่นยังคงเกิดขึ้นต่อเนื่อง เนื่องจากความหย่อนยานในการบังคับใช้มาตรฐานความปลอดภัยหน้างานอย่างเคร่งครัด